เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ชาน้ำมัน มีเป้าหมายในการรับซื้อแต่พบว่าจากการเก็บทั้งหมดแล้วได้ปุ๋ยจำนวนสี่เวลายังอยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลความร่วมมือที่เมื่อสักครู่ทางอภิสิทธิ์ได้รายงานไปแล้วก็คือไว้
จังหวัดเชียงราย ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการชาน้ำมันประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผลผลิตชาน้ำมันรวม
ที่ที่เราเพาะได้ได้
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัน สร้างรายได้แก่เกษตรกรมากกว่า สาม ล้านบาท ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับปรุงพันธุ์และเพิ่มผลผลิตจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ต้น และการตัดแต่งกิ่งให้กับเกษตรกร หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แปลง
เราออกมาคือจะไม่ผมได้ผลประมาณสามเดือนเนี่ยแล้วก็น้ำที่มาจากต้นน้ำเนี่ยเราเริ่มออกออก
มีวิทยากรให้ความรู้แก่สมาชิกในการตัดแต่งกิ่ง ช่วยเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดี
แต่ว่าบางต้นก็จะออก
ทั้งยังสอนการเสียบยอดใหม่โดยนำยอดพันธุ์ที่ดีมาเสียบกับต้นที่ไม่ให้ผลผลิต
ต้นที่ไม่เคยให้ผลผลิตเลยเนี่ยเมื่อเรา
ทำให้ได้ต้นชาน้ำมันที่ผลผลิตสูง
ผมก็เลยนำ
โดยใช้แปลงสาธิตของนางหมีโอเซ
ผลผลิตไอ้ต้น
ใส่ใส่ใจ
มือสมาชิกบ้านแม่หม้อที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกต้นชาน้ำมัน
แล้วก็ทดลองด้วยตัวเอง
เป็นสถานที่ในการให้สมาชิกแปลง
เราเลือกจากตอนเนี่ยที่ตอนนี้
ไม่
อื่นๆเข้ามาศึกษาดูงาน
ตอนนี้ผมเสียบไปสามยอด
และลงมือปฏิบัติจริงทุกขั้นตอน
เมื่อก่อนยังฝีมือไม่ดี
พร้อมนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในแปลงของตนเอง
แล้วกับ
นอกจากนี้ยังส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงสุกรเหมยซาน ไก่กระดูกดำ และการปลูกพืชทางเลือกในพื้นที่ทำกินเช่น
ที่สุดที่เราพบจริงคือการดูแล
ชาอาสัม พริก และตะไคร้
คือถ้าคนดีเนี่ย ต่อไปโอกาสทุกอย่างจะการสำเร็จจะมากนะ
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงดำเนินโครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาตั้งแต่
พัน
ใส่ปุ๋ย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สามร้อยกรัมผู้เจ้าค่ะ
เพื่อสนองพระราชดำริ
สมมติว่า
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ทางแปลงนี้เนี่ย
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในเรื่องของการไม่จัดเก็บยอดเปลี่ยนกิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในด้วย
ที่ทรงเล็งเห็นว่าชาน้ำมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง
จะ เป็นแผนปีหกหก
สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้ชุมชนได้ในระยะยาว
ในเบื้องต้นผู้เจ้าค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
โดยได้นำเมล็ดพันธุ์และต้นอ่อนของชาน้ำมันจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาศึกษาทดลองในพื้นที่บ้านปางมหัน และบ้านปูนะตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย รวมพื้นที่ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบันโครงการมีต้นชาน้ำมันรวม สี่แสนแปดหมื่นสองร้อยหกสิบสาม ต้น เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพญาไพรไตรมิตร ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง ทรงติดตามผลการดำเนินงานการส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทอดพระเนตรผลงานหัตถกรรมของราษฎรบ้านห้วยอื้น และบ้านแม่คำน้อย ซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้เข้าไปอบรมพัฒนาทักษะการเย็บผ้าขั้นพื้นฐาน การใช้จักรเย็บผ้าให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ส่งเสริมให้มีอาชีพจากการเย็บพวงกุญแจตุ๊กตา เย็บกระเป๋าผ้า สามารถผลิตชิ้นงานมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ชิ้น นำไปจำหน่ายที่ร้านค้าดอยตุงไลฟ์สไตล์ ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ยี่สิบเจ็ด คน รวม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท สำหรับแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิจะอบรมพัฒนาทักษะการใช้เครื่องจักรเย็บผ้าให้กับชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการ สามารถผลิตชิ้นงานคุณภาพ โดยมียอดสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง รวมถึงบริษัทจากประเทศญี่ปุ่น สั่งผลิตกระเป๋าผ้าจำนวน สองแสน ใบ ทั้งนี้ชาวบ้านที่ประกอบเป็นอาชีพเสริมมีรายได้เฉลี่ยกว่า สี่หมื่นสองพัน บาทต่อปี ส่วนชาวบ้านที่ประกอบเป็นอาชีพหลักมีรายได้กว่า หกหมื่นหกพัน บาทต่อปี ช่วยสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างมั่นคง
ดูคล้ายกับอันนั้น ตัวนั้นเป็นเวียดนามเมนซิผู้ไก่ มันเป็นตัวซึ่ง
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานทดลองปลูกชาน้ำมันดอกแดงโซนปางมหัน
สามารถ โตได้เร็วให้ออกดอกได้แล้วเจ้าค่ะ เมตร ร้อยเมตรเนี่ยตรงนั้นเนี่ยสามารถติดผลได้ด้วยเคยติดผลมาแล้วครั้งหนึ่งมันมาปักชำแล้วก็กรีดยอด
และทอดพระเนตรต้นชาน้ำมันที่ทรงเปลี่ยนยอดพันธุ์เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้โครงการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันปางมหันได้นำมาปลูกในพื้นที่จำนวน
กล้าเป็น ชนิดหลักที่
สี่ สายพันธุ์ พันธุ์ริติคูลาตา
รีบช่วยกันรดน้ำด้วยเพราะว่าไม่รดน้ำมาหลายเดือน
พันธุ์เชเกียนโกเลโอซาพันธุ์โพลีโอดอนตาพันธุ์เซมิเซราตาเพื่อศึกษาวงจรชีวิตการเจริญเติบโตความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม
สิบสามดอก อ่า
เริ่มทดลองปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าแต่ละพันธุ์เจริญเติบโตค่อนข้างดี โดยพันธุ์เซมิเซราตาเจริญเติบโตดีกว่าสายพันธุ์อื่น ในการทดลองปลูกยังได้พบว่ามีปัญหาแมลงศัตรูพืชอาทิ แมลงปีกขาวกินยอดอ่อน
อาหยิบนั่นเป็นปกติ
จึงได้แก้ไขปัญหาแล้วด้วยการพ่นสารป้องกันแมลงศัตรูพืช
ด้วยจะมีการเก็บ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส่วน
มีแผนการขยายพื้นที่การทดลองปลูก เตรียมเพาะกล้าเพิ่ม โดยจะคัดเลือกสายพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ พร้อมกันนี้ทรงฟังคำกราบบังคมทูลรายงานการดูแลแปลงชาน้ำมันของนายจะเอ๋อแซ่หู
แต่โบราณก็มี เรา เที่ยว อ๋อ
เกษตรกรตัวอย่างในโครงการชาน้ำมัน
ได้ถึงห้าห้าร้อยแปลงเนี่ย
ที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกชาน้ำมันในปี
เห็นแล้วผลผลิตเนี่ยตอนนี้เริ่มเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วมาพัฒนาในแปลงของ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และไม่ขอรับค่าดูแลแปลง
ในไก่บอกว่าปีนี้ที่การที่เราเราเรา
ทำให้มีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตสูงมากขึ้น
เราเสียบเสร็จแล้ว
ซึ่งเป็นแนวทางที่จะสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรรายอื่น ให้มีความขยันหมั่นเพียรในการดูแลแปลงชาน้ำมันให้ได้ผลผลิตดี สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง ขณะนี้มีเกษตรกรในพื้นที่สนใจเข้ามาเรียนรู้การดูแลแปลงชาน้ำมันจำนวนหนึ่งคน โอกาสนี้พระราชทานสิ่งของแก่ผู้แทนกองกำลังผาเมืองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่บริเวณแนวชายแดน ณ ฐานปฏิบัติการปางหนุนสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงิน ตำบลแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการประชุมโครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง และพื้นที่ขยายผลในอำเภอแม่ฟ้าหลวง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ การพัฒนาจัดการเรียนและสอนแบบมอนเตสซอรีระดับปฐมวัย เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมในการศึกษาชั้นที่สูงขึ้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้นำเครื่องมือการประเมินสองแบบไปปรับใช้ คือแบบประเมินพัฒนาการสิ่งแวดล้อมในห้องเรียน เพื่อกระตุ้นพัฒนาการผู้เรียน ห้า ด้านได้แก่ ความคิดริเริ่มและสมาธิ การยั้งคิดไตร่ตรอง การจดจำกระบวนการทำงาน ความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาและวัฒนธรรม และการเข้าสังคมและการปรับอารมณ์ แบบที่สองคือแบบประเมินตนเองของครูใช้ประเมินครูสี่ด้านคือการจัดการสอนให้เหมาะสมกับความสามารถของนักเรียนแต่ละคนการเตรียมสภาพแวดล้อมในห้องเรียนการแนะนำสื่อมอนเตสซอรี่ให้นักเรียนและการควบคุมชั้นเรียนให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง ทั้งนี้ภาพรวมผลการดำเนินงานมอนเตสซอรี่ของโรงเรียน สามสิบสี่ แห่งในอำเภอแม่ฟ้าหลวง อยู่ในระดับที่น่าพอใจ ที่ประชุมยังได้รายงานการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยสำหรับเด็กที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ในโรงเรียน สามสิบหก แห่ง การจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของนักเรียนร่วมกับโรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูส์การจัดการเรียนรู้ด้านการอ่านภาษาไทยร่วมกับสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในระดับประถมศึกษาตอนปลาย การงานพื้นฐานทักษะอาชีพในระดับมัธยมศึกษาและการวิจัยประเมินลักษณะของเด็กที่มีปัญหาการเรียนในอำเภอแม่ฟ้าหลวง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการบูรณาการศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยี ห้าจี ที่บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนร่วมมือกับ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงติดตั้งสัญญาณโทรศัพท์และเทคโนโลยี ห้าจี ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับการพัฒนาทางด้านสุขภาพการศึกษาและเศรษฐกิจที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทดลองใช้เพิ่มความสนุกสนานในการเรียนรู้ นิทรรศการการงานพื้นฐานทักษะอาชีพวันนี้นำเสนอโครงงานขยะเหลือศูนย์ในโรงเรียนบ้านขาแหย่งพัฒนาซึ่งได้รับรางวัลอันดับสามจากการเข้าร่วมโครงการชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับประเทศ การขยายพันธุ์ไม้ท้องถิ่นจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์สร้างรายได้แล้วกว่า สองหมื่น บาท สินค้าหัตถกรรมชนเผ่าเช่นกระเป๋าใส่เอกสารและสายคล้องแมส นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นกล้วยอบเนยเครื่องดื่มดอกกาแฟและชาเลมอนบาล์มหรือสะระแหน่ฝรั่งเป็นต้น ส่งชื่นชมนักเรียนที่ช่วยกันคิดสร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์สิ่งต่างๆจะได้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนนักเรียนโรงเรียนอื่นๆต่อไป ปัจจุบันมีโรงเรียนในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงเข้าร่วมโครงการพัฒนาภาษาไทยสำหรับเด็กที่ไม่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงจำนวน แปด โรงเรียนและมีโรงเรียนในพื้นที่ขยายผลอีก ยี่สิบแปด โรงเรียน นักเรียนที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องครบ สาม ปีการศึกษาจะมีผลการอ่านและเขียนภาษาไทยสูงขึ้น เมื่อเลื่อนไปเรียนในระดับประถมศึกษาตอนปลายมีผลทดสอบในระดับที่น่าพอใจ ที่ผ่านมามูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้เพิ่มขีดความสามารถของครูในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ปรับปรุงรูปแบบการอบรมสัมมนาครู การสอนในชั้นเรียน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของกลุ่มโรงเรียนพื้นที่ดอยตุง เป็นรูปแบบออนไลน์ในหลายช่องทาง จากการพัฒนาพบว่าครูสามารถปรับวิธีการสอนแบบเชิงรุกและส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาในระดับดีและพอใช้เป็นไปตามเป้าหมายคือมีทักษะการทำงานเป็นทีมสื่อสารเข้าใจใช้เทคโนโลยีเป็น โรงเรียนต่างๆที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเข้าช่วยเหลือทางด้านการศึกษาการพูดอ่านภาษาไทยและการส่งเสริมอาชีพเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่ห่างไกลไม่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องประกอบกับหน่วยงานร่วมสนองพระราชดำริช่วยกันคิดและแก้ปัญหาส่งผลให้เด็กนักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นของตนเองมากขึ้นมีโอกาสใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่วัฒนธรรมและต่อยอดการตลาดได้เอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเสด็จออกณพระตำหนักดอยตุงพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ชยาพรวัฒนศิริ นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ประธานกลุ่มรวมพลังเพื่อแผ่นดินจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย